หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์สวัสดีปีใหม่ครับ ลำรวยน้ำกันครับผมพี่น้องครับ จนผู้จากทางวัดของเรานะครับบำรุงราษฎร์บ้านบัวเชดของเฮา อำเภอ บัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับผมขอบคุณทางคณะกรรมการฝ่ายจัดงานด้วยนะครับกับงาน ผูกพัดสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับให้แก่นนครบันเทิงศิลป์มาเป็นดอกไม้ประดับงานสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อ วันนี้พิวของเรานะครับมีทั้งหมดสิบแปดนัดนะครับ ด้านหลังเวที เอาคือสิเบิร์ดแล้วล่ะเนาะ เอาส่งมอบความสุขกันต่อครับผมจากทีมงานเกียรตินครบันเทิงศิลป์ครับให้พี่น้องมีความสุขนะครับผมกับการชมในค่ำคืนมื้อนี้
ยาวต่อไปพี่น้องปีใหม่นี้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อค่ะเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ด้วยค่ะปีไปน้ำกันพี่น้อง ตั้งมาลั่นขามปีไปน้ำกันค่ะ
ไปนักว่าดูหน้าดูตาใส่แค่ให้น้องเรียนรู้ซื้ออีนางลำก็รักคิดเป็นผู้ ต้องมาลำหมู่ในงานให้ปาเนอ ไม่ขึ้นไปด้วยกันไอ้พวกลืมวันท้องนั่งเบิ่งเดือนงามรักว่าได้เด่นเรียบร้อยรอพี่ตายรักมาสลาย
เสียงเงินยิงเอินฟ้าเป็นสัญญาณว่า เขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาพบความสัวที่เฮาได้ทำ ให้สาวจะลุกเป็นไฟบ่น้องตายต้องตายชดใช้กรรม ยอมรับทุกการกระทำและจำนนต่อหลักฐาน ย้อนความมีแหง บ่แบ่งให้พาดีไหม เอ๊ะเอ๊ะที่กว่าก็ยังสัวได้ จังใดกันนี้บ่ได้ แต่ย้อนน้องเหงากระทั่งว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ลับลับแต่ฟ้า ก็เห็น สิลีกเว้นทางใดน้อแม่โอ้ยสิลีกเว้นทางใดน้อแม่บ่ตกเป็นแปรแท้แท้บัดมาแล้วเอาเรื่องเฮา อกอังเอาสิราเสียจังใดถ้าคนยุคออนไลน์สั่งไว้แต่นอนนี้ แค่โตไม่ตีตอนแก่มา เขาสิข่าวทิมไปทางสองเหตุผลฟังบอกขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมอยู่ประกาศทันใดผัวเพื่อฟังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับน่าสงสารถามว่าตัวกันนอนไฟความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจตอบไปว่า ว่าจังไหนว่าจังไหน อายนี่เป็นสามีที่แท้นอไว้ถ้าอายนี่เป็นผัวดีๆนอของสีมอบ่พอจังสีดอกแน่นอนเพราะเกิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายทั้งที่หายแค่ที่กับไปได้เก่งสุราเมาเป็นบ่ไว้เว้นแต่ละวัน เป็นอายนั้นสิรถอยู่ดอกจังใดน้องไหวขอชีวิตอย่าเห็นเลยแต่คนนี้ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วที่ได้ดีแล้วจัดแจงกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยาวอีหลี อันน้องมันเที่ยวน้องมันสัวมันบ่ดี ได้เปิดมาพี่อย่าไปเขามาหาน้องนี่อย่าไป เขา เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ไว้เอาโตเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งเกิดยังเป็นชั่วคราว ยอมยอมเจ้าผิดคำที่ทำไปน้องผิดใจกับชาย พี่บ่เป็นดอกคนแพ้
เอาขอเสียงหน่อยแล้ว